ไม่ต้องเป็นเฮอร์ไมโอนี่ก็เสกเพื่อนดีๆได้ ก่อนไปฟังอย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เป็นธรรมทานให้เพื่อนของเรา หนึ่ง ชวนไปในทางที่ถูกต้อง เช่น ชวนให้เลิกสูบบุหรี่ เลิกดื่มสุรา เลิกเล่นการพนัน เลิกยาเสพติดและกัญชา ชวนให้สวดมนต์ก่อนนอน ให้รักษาศีล ให้ตั้งใจเรียน ให้ทำมาหากินในทางสุจริตเป็นต้น สอง ชวนทำแต่สิ่งที่ควรทำ เช่น ไม่เกะกะเกเรใคร เร่งรีบทำการงานในหน้าที่ของตน ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ปล่อยงานให้คั่งค้าง และไม่ก้าวก่ายงานในหน้าที่ของคนอื่น เว้นแต่เมื่อได้รับการขอร้องหรือเพื่ออนุเคราะห์ สาม ชวนทำแต่สิ่งที่ถูกที่ควร เช่น พูดและทำด้วยความจริงใจ คุยธรรมะ ไม่นินทาว่าร้าย ทำตนให้เป็นประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เป็นต้น สี่ เมื่อเพื่อนตักเตือนย่อมไม่โกรธ ไม่ถือตัวอวดดีดื้อรั้น แต่เห็นว่าผู้ที่ตักเตือนเรา คือผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้ แล้วพยายามแก้ไขปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น และหากมีผู้เข้าใจผิดเพื่อนพูดก้าวร้าวไม่สมควร ก็ให้เราอดทนไว้ไม่โกรธตอบ และพยายามหาโอกาสชี้แจง ให้เขาเข้าใจในภายหลัง จึงทำให้เกิดความอบอุ่นและเย็นใจแก่ทุกคน อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆนี้เป็นธรรมทาน ไลค์แชร์คอมเมนต์ สาธุ